ว่าไงแสงหลายของผมและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาในไลฟ์สดนี้ด้วยนะฮะวันนี้เหมือนเดิม จี ที เอ San ใน Facebook เวลาเดิมหรือเปล่าไม่รู้เดิมกับเมื่อวาน หลังจากที่เราได้อ่าหลังจากที่เราได้จบไปอยู่ในแบดแลนด์แล้วเรียบร้อย แบดแลนด์ ก็คือเมืองที่เทเบนีมันพาเรามาในตอนคลิปที่แล้วทีนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากเพื่อไม่ให้แบบเดินทางไกลเพราะว่าแบดแลนด์กับภารกิจต่อไปที่เราจะต้องทำมันอยู่กันไกล ปัญหามันไม่อยู่ไกลธรรมดามันอยู่ไกลมากผมก็เลยทำการ ผมก็เลยทำการ อ่าถ้าเกิดข้าวไม่หมดจานไม่เป็นไรครับถือว่าเหมือนเป็นการกินป๊อปคอร์นและดูหนังไป ใช้ได้ ทีนี้ เนื่องจากว่าอ่าตรงจุดที่เราไปไปรอบก่อนอ่ะเรามาเกิดกันตรงนี้แต่ภารกิจต่อไปอ่ะมันให้เรามาอยู่ตรงนี้ ถามว่าไกลไหมไกลโพด นี่ นี่คือจุดที่เราจะต้องมาส่วนนี้คือจุดที่มันพาเราไปคือตรงนี้ คือคือมันเป็นอะไรที่ไกลพอสมควรแหละผมก็เลยตัดปัญหาง่ายว่าพอผมมาลงเมืองนี้ปุ๊บผมเล่นรถพยาบาลเสร็จ พอเล่นรถพยาบาลเสร็จใช่ป่ะสังเกตให้ดีว่าเลือดผมจะเยอะกว่า คลิปก่อน เยอะแบบเต็มหลอดเพราะถ้าเกิดเราเล่นรถพยาบาลเลือดมันจะเต็มหลอด พอเล่นเสร็จปุ๊บทีนี้เพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตผมก็เลยขับรถกลับมา ที่เมืองแซนเดสที่อ่าน่าจะลอสซานโตแหละกลับมาที่ลอสซานโตแล้วก็ซื้อบ้านหลังนี้ไว้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสองพัน บาท เพื่อที่จะให้ได้ไปอยู่ใกล้ตรงจุดนี้ ทีนี้ผมเพิ่งมารู้ว่ามันมีบ้านอยู่ใกล้ตรงนี้อีกหลังนึงผมก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อไม่อยากเพื่อเป็นการหารายได้เสริมผมเลยไปตีม้ามา แล้วผมก็มีตังค์อยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะตอนนี้ แต่โดยเบื้องต้นซีซ่าบอกเราว่าตรงจุดเนี้ยคือญาติของซีซ่าแล้วเราก็จะมาดูกันว่าใคร
You want some, fatso? You big streak of Yankee piece? I seen fucking units with
เดี๋ยวคือคุณคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงวางแผนคุณผู้หญิงวางแผนว่าจะปล้นทั้งสี่ที่แต่คุณให้ผม เลือกเอง แม่ genius จริงๆงั้นผมเลือกอันที่ใกล้สุดแล้วกัน มามะ
I know where the tankings are.
ทีนี้เพื่อการเล่นภารกิจนี้แบบง่ายดายเราจะเป็นที่จะต้องลงจากรถแล้วก็ไปยิงกับมัน อ่ะฮะ ใช่ นี่เห็นไหมแค่นี้แค่นี้ก็จะจะแพ้แล้ว นี่ ลองคิดดูแล้วกันว่าคุณลุงครับคุณลุงกลับมาก่อนโอเค ไม่ต้องห่วงผมฆ่าลุงไปก็ไม่มีอะไรมากคุณลุงก็กลับมาเดิมใช่อยากจะมายิงขอบคุณ เห็นไหมแค่นี้ แค่นี้ก็จะแพ้แล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบสุดยอดมากเลยภารกิจใน จี ที เอ ไม่แปลกใจว่าทำไมผมถึงยกให้ ตัวเอกทุกตัวใน จี ที เอ แม่งคือสุดยอดมนุษย์
You're damn straight it's a good plan.
เอาไงเอาไงโอเคตายเดี๋ยวมึงอย่าเข้าไปข้างในสิเดี๋ยวรถแม่งไอ้นี้พอดี เห็นไหมคุณคุณเห็นความฉลาดของบอท game นี้ไหมมันสุดยอดดีจริงๆมึงออกไปจากตรงจุดจุดนี้ก่อนที่กูจะยิงให้รถมึงระเบิดมามาเดี๋ยวมึงอย่าไประเบิดใกล้รถอย่าโอเคลงมาสวัสดีครับขับรถเก่งจริงๆมึงเป็นเจ้า มึงเป็นเจ้าพ่อขายเต้าหู้งั้นเหรอโอ้โหเฮ้ยแต่เกาะมันหนาใช้ได้เว้ย ทีนี้เออเราไม่มีตำรวจมาขัดขวางงานเราแล้วใช่ไหมถ้าไม่มีปุ๊บเราก็ขึ้นรถคาทาลีน่าขึ้นรถเร็ว ถ้าเกิดอยากทำงานนะมามีงานให้ แม่ ปัญหาคือแล้วก็ทิ้งเราไว้ ซีเจต้องใช้หลักสูตรเดิมแล้วล่ะ หารถ ปัญหาคือความตลกของการเล่นภารกิจในช่วงนี้คือมันจะให้ผมเดินทางแบบ เฮ้ย ตลกนี่เดินทางกันแบบแทนนี่นี่จะข้ามรัฐกันเลยนะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเนี่ย เอ้ยมาอยู่นี่เว้ย แม่มันกำลังดูดอย่างสดชื่นเลยอะ
Check this shit out.
อะไรเดียมึงทำอะไรเดีย โอ้เขาหวัดดีไอ้หนู
What's happening?
เฮ้ยต้องการเห็ดไหมหรือเอา ดี เอ็ม ที ล่ะ โอ้ไม่เพื่อน เอ้ยกูต้องไปแล้วว่ะ โอ้ เช็ดแม่ปวดหัวดิเว้ย เอ้ยเขาจ่ายให้กูด้วย คือจริงๆเราน่าจะลัดขึ้นไปข้างบนนี้ได้แต่ว่าถ้าอย่างนี้มันต้องอ้อมเยอะไง เราจะขึ้นไปทางนู้นได้ไหม แต่ว่าน่าจะยากเดี๋ยวตอนนี้ขอลองเสียเวลาก่อนแป๊บหนึ่ง เราจะขี่ฝ่าเข้าไปจริงๆเราน่าจะเอารถคันเร็วมา เราจะขี่ฝ่าเข้าไปอ่ะฮะเดี๋ยวคุณจะโผล่มาอย่างนี้ไม่ได้แวบเราจะไม่สนปืนอุ้ยไม่ หลังนี้เสร็จปุ๊บไหนๆไอ้พวกนี้มันก็จะเข้ามาอยู่ใกล้เราจะวิ่งเข้าไป พอวิ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บเราจะขึ้นไปข้างบนโอ้โหมันเหมือนจะเป็น sniper แต่มันไม่ใช่ sniper เพราะว่ามันยิงแรง ทีนี้เสร็จปุ๊บเราจะต้องขับรถเกี่ยวคันนี้ไปส่งเดอะทูธแต่ทีนี้ ภารกิจนี้อาจจะเล่นบ่อย อาจอาจอาจจะเล่นเยอะพอสมควรเพราะว่าผมมีวิธีเล่นที่ ไม่ได้เล่นเอาปลอดภัยในภารกิจนี้ เราจะต้องอ่า เราจะไม่ลงตามทางเราจะลงหน้าผากันเลย ทุกคนอาจจะบอกเฮ้ยนี่มันเป็นวิธีที่บ้ามากเลยแต่เชื่อผมมันได้ผล มันได้ผลแต่ปัญหาคือผมจะเอาขึ้นยังไงแหละปัญหา แต่จริงๆเราขึ้นลงทางนี้ก็โอเค ทีนี้ลงทางนี้น่าจะโอเค The Truth ของมาส่งแล้วนี่ถือเป็นค่ายาที่เทนเพนีมันดูดมึงแล้วกันโอเค คือคือหนึ่งไลฟ์ไลฟ์สดเนี้ยไม่เสียเวลาเลยนะ เสียเวลาตรงที่ว่าผมจะต้องมาขับรถ ไปนู่นไปนี่แล้วเห็นไหมพอผมจบตรงนี้เสร็จปุ๊บผมจะต้องมาหาซีซ่าตรงนี้แองเจิลพาย ให้ตายเถอะ ภารกิจโคตรเสียเวลาคือคือ คือเล่นภารกิจช่วงนี้เป็นอะไรที่เสียเวลาสุดละ ถ้าถ้าถ้าอย่างเล่นเล่นในเมืองอะไรพวกเนี้ยเอ่ออย่างลอสซานโตส ลอสซานโตสหรืออะไรพวกเนี้ยผมว่ามันมันก็โอเคไง เพราะว่ามันมันไม่ได้เดินทางไกลแต่ถ้าเกิดเรามาเล่นแบบแบดแลนด์อย่างเงี้ยแบบบ้านนอกอย่างเงี้ยนะขออนุญาตใช้ใช้คำที่มันเหมือนจะเป็นการเหยียดแต่ว่ามันมันมันคำนี้มันมันเข้าจริงๆอะ ในในจุดที่เป็นบ้านนอกอย่างเงี้ยนะก็คือแบบเฮ้ย แบบเดินทางกันชิบหายไปป่วงหมด คือไม่รู้ว่าเหตุผลคนทำภารกิจคืออะไรแต่ว่าเฮ้ย สงสารคนที่จะต้อง live stream มั้ง มันนาน นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากบ่นในการเล่นภารกิจด้านนอกใครขับ chopper อยู่ขอบคุณลงไปด้านล่างแล้วก็เหยียบโอเคเสร็จปุ๊บ มึงอยู่ตรงไหนอ้าวคาทาลีน่ากูอีกแล้ว
I was just about to call you.
คือคือเมนมาจริงๆอ่ะแล้วแล้วก็แล้วแล้วดูสภาพตอนนี้นะตอนนี้เลยนะแล้วเราจะมาดูระยะทางในการเดินทางกันนี่คือจุดที่เราอยู่ตรงนี้จากแองเจิลพายเราจะไปไหนไปนี่โอ้โห ให้ตายเถอะนี่ชีวิตมีแต่การเดินทางภารกิจนี้ โอเคคาทาลีน่าขอบคุณมากที่มีแผ่นดินให้เพราะขี้เกียจมาเฮ้ยคันนี้น่าจะโอเค เอาคันนี้ไปแข่งรถเดี๋ยวเล็งไว้ก่อนเล็งไว้เล็งไว้ฉันฉันจะดูแลเธออย่างดี โอ้ได้โปรดอย่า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 ยิงอย่ายิงเอ้ยเขา กูคิดว่ากูรักมึงว่ะเฮีย เนื้อเรื่องแปลกๆไหม เออเอ้ยเอ้ยเยี่ยมเลยใช่สุดยอดเลยอ่ะ
Cool.
เอ้ยเจ๋ง
Uh, yeah, fantastic.
เออเออเฮ้ยเยี่ยมอ่ะ
Shit, all that. Uh,
เออเออ
you wanna go rob some shit, baby?
เอออยากอยากอยากจะไปปล้นกันไหมอืมฮึ อ๋อฮะอ่าได้เมียเฉย
Hey, what we got left?
ได้เมียหน้าตาเฉย ย้อนแย้งแบบเฮ้ย คนอะไรมันจะย้อนแย้งขนาดนี้ทะเลาะกันชิบหายว่าโดนด่ากันแบบเฮ้ยโดนด่าแทบหูแทบแตกอยู่ๆบอกเฮ้ยอยู่ๆกูรักมึงว่ะให้ตายสินี่มันคอนเซ็ปต์ละครน้ำเน่าไทยชัดๆแต่ติดตรงที่ว่ามันไม่มีลบทับกันแล้วก็อยู่ๆก็ปิ้งรักกันอย่างนี้มันไม่มี นี่อะไรก็ไม่รู้คาไทน่าเมนมาแล้วยังสติมึงแปลกๆมากนะ แล้วเราก็จะรีบหนี
You're at fucking wheels!
เดี๋ยวแล้วต้องโอ้โหสี่ดาวให้ตายเถอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมอไซค์ได้ไหม ถ้ามอไซค์ไม่ได้ที่ผมต้องขโมยรถจากด้านข้างทาง ตำรวจมันลงมาจากเขาแล้วใจเย็นครับคุณตำรวจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องเปิดแผนที่ใครไทยหน้าหยุดเกมกันแป๊บหนึ่ง เสร็จปุ๊บคุณตำรวจครับใจเย็นโอ้โหนี่ยังกับฟัดโอ้โหคาไทน่าปืนแรงดีจริงว่ะเออแต่มันใช้ Desert Eagle นี่ว่ะ Desert Eagle ปืนแรงแล้วปัญหาคือคาไทน่าแม่งยิงรัวด้วยมันใช้ burst fire เหรอวะคาไทน่าสอนหน่อยดิ สอนซีเจมหน่อยซีเจม burst fire ให้เป็น อ๋อเสร็จปุ๊บมามะเราจะรถเข้าเสร็จนี่ ภาวนาให้ภาวนาเดี๋ยวมอไซค์นะมอไซค์มอไซค์
Get us back to the hideout!
และนี่คือ ไอ คิว ของตำรวจในเกม จี ที เอ ไม่ว่าคุณจะขึ้นมอไซค์ที่สามารถเห็นหน้าได้อย่างชัดเจน เพียงแค่คุณเข้าโลสเปรย์
Fucking psycho.
แม่งก็จำหน้ามึงไม่ได้อยู่ดี
You little men are scared of strong women.
Genius ไหม
If we're back...
What in hell's name is that?
ณตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิด
You fucking prick!
ชะตากรรม ซี เจ จะเป็นยัง ไงเพราะตอนนี้ผมได้ยิน
This is a rat.
เสียง
I'm gonna
No, baby,
โซ่
torture your sorry ass.
no,
คาทาลิน่าแม่ง
please, no.
บี ดี เอส
You never ran to me.
เอ็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores.
ใช่ บีดี เอส เอ็มร้อยเปอร์เซ็นต์คาทาลิน่านะตอนนี้
Please, I ain't into that shit.
I'm gonna fuck you up.
เอ่อ โซ่แซ่กุญแจมือ
Oh, baby, please, no.
แน่นอน
Please, baby, no.
มึงเป็นซาดิสใช่ไหม
Ow. Hey, ooh, stop. Ouch. Damn.
ใช่
Oh.
โอ้
Yes,
เออ
faster, harder, deeper.
โอ้
Oh, yes,
โอ้
yes, yes.
โอ้
Maybe we can go out and rob now?
เดี๋ยวผมผมทำเรื่องผิดพลาดครั้งใหญ่ผมลืมกดอัดแป๊บนึง
Are these cowboy
แล้วพวกนี้มันคือใครเนี่ย
Hang back a while, see what's what.
คือคือเราจะมาปล้นแต่เราโดนปล้นตัดหน้าก่อน
We got the cash. Let's get out of here.
ทีนี้ปัญหาคือไอ้รถคันนี้มันเป็นรถที่ขับไม่ง่ายเลย
That's my money!
มันเป็นรถที่ขับไม่ง่าย
Please, stupid motherfucker! Carl, you drive.
ไม่ง่ายนะคันนี้แล้วแบบมันมันยากตรงที่ว่าไอ้พวกคันนี้มันขับไม่ง่ายแหละก็เลยแบบว่าจริงๆถ้าเกิดมี chopper มีอะไรพวกนี้ระหว่างทางให้ผมผมว่าโอเคอยู่คาไทน่ามึงยิงให้แม่นนะไม่เอาแบบโอจิโลกนะหรือแบบบิ๊กสโมกก็ได้
Riding is how
ยิงให้แม่นนะ
escape.
โอเคยังดีมันถือแม็กเทน แต่ว่าตอนนี้ใช่
Asshole!
รู ตูดอะไรเนี่ย
Damn, what I do now?
You all the fucking same, eh?
มึงแม่ง ก็เหมือนกันหมดอ่ะเฮ้ยเห็นในทีวีเห็นในโทรศัพท์
I see it on television, I read it in books, I hear it in music.
อุ้ยกูได้ยินเพลงทุกอย่างแม่งเหมือนกันอ๋อฟักนู่นเย็ด
You all the same. This, that,
นี่แล้วก็เย็ดมึงไงเย็ด
well, fuck you!
Baby, I'm sorry.
แม่ เฮ้ยขอโทษ
I gave you as a woman.
อะไร กูให้มึงแบบผู้หญิง
No!
ไม่
No more!
ไม่แล้วเว้ย
Now on, we just business partners, okay?
ตอนนี้พวกเราสองคนเป็นแค่คู่หูทางธุรกิจ
Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart.
เดี๋ยวสรุปคือ อะไรเนี่ย
I'm warning you.
คือคือ เธอทำให้
I'm in a really bad
ฉันปวดใจนะ ภารกิจสี่ช่วงของคาทาลี น่า
What's wrong?
ช่วงแรกคือการพบเจอ
Nothing. I just hate men.
ภารกิจที่สองคือการพบรัก ภารกิจที่สามคือเริ่มเบื่อหน่าย ภารกิจที่ สี่คือเลิกกัน
Well, that's one way of looking at shit, I suppose.
เรียบร้อย เอาจริงนี่มันง่ายขนาดนี้เลยวะเกิด การ
Try to be a man this time.
เลิกคบใครสักคน ซีเจมึง
Drive, lover.
คือคือจะว่า ซี เจ ไม่ได้ ซี เจ เป็นแค่คนที่ถูกพ่วงเข้ามาเฉย ทีนี้ต้องถามคาทาลีน่าว่ามึงเป็นอะไรนักหนาเอาจริงๆคือคือคือถ้าไม่เมน
You better be drunk.
Drive better this time.
ถ้าเกิดเมนมาตลอดเงี้ยอันนี้อาจจะเข้าข่ายโรคจิตแล้ว ก็ได้เอาจริง
It ain't easy. Especially don't even think about doing anything, motherfucker.
ทีนี้ ภารกิจนี้ค่อน ข้างจะสุดตีนตรงนี้นิดนึง
Hand over every last dollar,
มันให้ผมส่องคนอย่าให้มันก้มลงไปแต่ปัญหาคือยังไง
bitch! Idiots covered.
ส่องยังไงแม่งก็ลงจน
All right, you
สุดอยู่ดีจะยิงให้ตายเลยก็ได้อ่ะฮะ
No heroic shit. Hey, guess what? It's loaded.
ใช่อย่าลงสิอย่าลงลงสิลงลงอย่าลง โอ้โหเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมผมก็ทำยังไงไม่เคยทันสักทีมึงตายให้หมดไปขอบคุณเออ
So you got
และและคาทาลีน่ามันก็มาด่าผม เอาไง รู้จักไหม ซี เจ one shot one kill นี่แป๊บนึงใจเย็นโอเคแต่นี้ผมเลือดผมเยอะอยู่เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นี่ อย่างที่รู้ว่าเธอคือ agent ซี เจ สี่สิบเจ็ดกับนางบ้าคาทาลีน่าที่ เป็นบ้า
You really want to fight me?
ให้ตายเถอะ คุณตำรวจครับใจเย็น
Beat?
ผมจะมอบกระสุนให้คุณอ่าฮะ กระสุนนัดนี้ให้คุณ เยี่ยม เดี๋ยวแป๊บอุ้ย
Stop getting lost!
คาทาลีน่ารอก่อนคาทาลีน่า คาทาลีน่าเดี๋ยวเก็บดาวเออว่าเก็บดาวมีดาวตรงนี้เก็บเสร็จปุ๊บแม่เหลือดาวเดียวเราก็จะไปง่ายหน่อย คาทาลีน่า คาทาลีน่าจ๋าอย่าเพิ่งรอก่อน เนี่ยเห็นไหมพอไม่รอปุ๊บมึงก็ไปอยู่กลางดงตีนตำรวจมานี่มานี่มานี่
Come on, Carl, move it!
มานี่มานี่คาทาลีน่ามานี่มึงขึ้นรถกูมาสิ ขึ้นมาสิโอ้โหให้ตายเถอะ แค่ขึ้นเนี่ยแค่ขึ้นรถเนี่ยมันยากตรงไหนคาทาลีน่าเอาจริง
Take me home now, big
อ่าฮะ เฮ้ยมึงขับรถเจ๋งดีนะ
Hey, I might just do
ยังไงก็โทรมาหาด้วยแล้วกัน
I guess that's our wake-up call.
man, are you?
อะไรเนี่ยเป็นผู้ชายยังไง
When I say just business, I mean that I
เนี่ย อะไร ก็ตามที่กูบอกว่าเป็น แค่
What the fuck?
love you!
ธุรกิจกูรักมึง
When I say I'm not interested no more, I mean that I
อะไรก็ตามที่กูบอ กว่ากูไม่ได้สนใจ
love you!
มึงคือกูสนใจมึง
And when I say that I miss you,
Catalina, wait!
เมื่อเมื่อกูบอกกูคิดถึงมึง
Leave my car alone.
เฮ้ยมึงใจเย็นรถกู จะพังเนี่ย
I did this for us, for me and you.
เฮ้ยกูทำเพื่อพวกเรานะเว้ย
it's too late. I don't love you no more.
มันช้าไป แล้ว กูไม่รักมึง แล้ว
I love another, okay?
กูรักคนอื่นแล้ว
What? Then what the fuck is this about?
และ นี่คือระยะที่ห้า
I cannot keep my passion
ระยะที่ห้าของคาทาลีน่า
They need a release. That was a good release.
ระยะ หาผัวใหม่
Like hitting a man with a frying pan while he sleeps.
เราจะมาย้อน กัน และนี่หาผัวใหม่เป็นใคร ภาคสาม
This Carl,
ภาคสาม
this is my new man. Are you jealous? Are you going to fight
อ๋อสนใจไปสตาลินกราดกับเราไหม Company of Heroes ภาคสองใช่ไหมครับ
Nah, nah, I, I can take
You are jealous and a coward.
Now let's race!
หรือไม่ก็เป็นอ่า Call of Duty ภาคแรกเลยใช่
Crazy bitch.
คาไทน่าแม่งคือคือผีบ้า ถ้าพูดตามตรงผีบ้าจริงๆ ไปสตาลินกราดไม่เท่าไหร่ ไปกูรักไหม ทีนี้รถคันนี้มันไม่ได้เร็วนะ ผมมองว่ารถคันนี้ไม่ได้เร็วแล้วแม่งขับยากด้วยคันนี้ ปัดง่าย ปัดง่ายรถเปาะแล้วก็คือคือเอาง่ายๆ คือคำว่าขับยากคือคันนี้ผมให้เลย แล้วมันช้า มันไม่ได้เร็วเท่าบอทอ่ะ คือคือมันไม่เร็วเท่าบอทยังไงก็คือมันมันไม่เร็วเท่าบอทนั่นแหละ ผมจะใช้หลักสูตรอากินะแป๊บหนึ่ง เออใช่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมดูไอ้นี้ก่อน ผมลืมไปเลยว่าภารกิจแข่งรถ เมื่อมีการแข่งรถเกิดขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องเปิดเรดิโอเป็นช่อง user track เพราะผมได้ลงเพลงไปแล้วเรียบร้อย คือภารกิจนี้ยากเพราะรถไม่ได้ยากเพราะอะไร ยากเพราะรถล้วนๆ เราคุมรถยาก แต่แต่คือแต่แต่คือพอมา top speed ตอนตอนอยู่บนถนนเรียบๆอย่างเงี้ยคือมัน top speed มันดีไง top speed มันมันขึ้นดีแต่ไอตอนขึ้นเขาอะเราจะแพ้บอทเพราะว่าตอนตอนที่ลงจากเขาเราจะแพ้บอทเพราะอะไร เพราะว่าบอทอะเวลามันโปรแกรมอะใน จี ที เอ ภาคแซนอะมันโปรแกรมบอทใช่ป่ะก็คือบอทแม่งไปตรงๆเลยไงแล้วแบบมันมันไปเร็วกว่ารถปกติที่เราขับอะมันก็เลยแบบว่ามันเลยเป็นเรื่องลำบากของเราอะไรประมาณนี้ไงแล้วสังเกตดูว่ารถเวลาบอทขับอะรถแม่งแข็งมาก เราชนไงก็ช่างมันก็ไม่เบี้ยวเลยนะคือรถมันแข็งไงเพราะว่ามันเหมือนไปตามทางของมันอะไรประมาณนี้ไง
Advantage!
เออมึงแม่งไม่แฟร์อะ
Being a better driver ain't no unfair advantage.
อะไร มึงควรจะขับได้ดีกว่า นี้มากกว่า
You think you're clever, but it is you who is missing the point.
อะไรมึง มึงก็ไม่มึงมึงก็ฉลาด แต่มึงลืมไปสักอย่างเว้ย
Not only was he racing,
นี่มันไม่ใช่การแข่ง
but he was satisfied.
แต่เขาอะทำให้ฉันพอใจ
What are you gonna say about that?
อืมจะให้พูดยังไง
The advantage of a stick shift, I guess.
เออ เอองั้นมั้งอ่ะไม่รู้อะ
Yeah, whatever. Anyway, man, what is it?
เออเริ่มมาเออ มี cash หรือ pink slip มามีตังค์หรือ
Cash or pink slip?
pink slip อ่ะ
There you go.
เออเอาไป
Goodbye, Mister Johnson. I will not be missed.
ลาก่อน มิสเตอร์จอห์นสันกูจะไม่คิดถึงมึง
Hey, wait a minute, bitch.
เดี๋ยว อะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย
What is this shit?
อะไร
The deed to a garage in San Fierro.
อ๋อ
My lover needs his car so we can go to Liberty City.
โฉนด ที่ดินไง
Liberty City?
อ๋อ Liberty City เหรออ๋อ เออเออเออขอมี
Yeah, whatever.
เวลาที่ดีแล้วกันโชคดีโชคดี
Have a good time.
I will.
เอออยู่แล้ว
Fine.
เออแล้วแต่โอเค
Okay.
Go. I ain't gonna miss you.
ไปกูจะไม่คิดถึงมึงแหละบ๊ายบายอะไรเนี่ยพวกมึงคุยอะไรกันเนี่ยคุยอะไรกันเป็นอะไรกันให้ตายเถอะนี่ไงระยะที่ระระยะที่เจ็ดระยะที่หกของคาเทน่าจากไปนี่
Goodbye.
What's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Hey, Carl, dude.
เอ้ยข่าว เพื่อน
Now I got the little mau you're after.
ตอนตอนนี้กูมี เรื่องนิดหน่อย
But be careful, man.
ว่ะเฮ้ย ระวังเพื่อนตอน
People are listening to us.
นี้อาจจะมีคนคุยกับ
I got a little green village up in the hill.
ฟังอยู่ เนี่ยมาหากูที่ฟาร์มกูเนี่ยนะมาซะ
Come and get it. Oh, man, I don't know you. I don't know you.
เว้ยกูกูกูไม่ รู้จักมึงกูรู้จักมึงคุยเกรียนเฉยเกรียนเฉยอะไรมึงเนี่ยเดือดสุด
Prank caller, prank caller.
That on me? You don't want to deal with Tenpenny.
เดี๋ยวมึงอย่ามาโทษกูนะมึงไปจัดการเดบดีนุ่น
What's all this?
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
Calm, brother.
ใจเย็นน้องชาย
Paves the way to
ใจเย็นน้องชาย
Gotta torch those fields.
เราจะต้องใจเย็นเข้า ไว้
I only hope Kaya can forgive us.
โอเค แล้วขอโทษขอให้ไกอายกโทษให้กูด้วย ยกโทษ ยกโทษตรงที่ว่าเราจะเผากัญชาทิ้ง ทีนี้วิธีการเผากัญชาง่ายๆ เราเพียงแค่จะต้องมาอย่างนี้ ทีนี้ผมอาจจะทำการแบบสวมบทบาทนิดนึง สวมบทบาทยังไง ใช่ พอเผากัญชาปุ๊บเราจะต้องเมา ทีนี้ผมจะสมมุติว่าตัวเองเป็น ซี เจ ว่าตอนนี้ผมกำลังจะเมา เมาเพราะเผากัญชาหลบตำรวจ ให้ตายสิท่านผู้ชมทั้งหลาย นี่ผมกำลังยังไม่เมายังไม่เมาเพราะจอยไม่สั่น แต่ทีนี้คือเราเราต้องใช้อ่าของกันมากมาย ทีนี้เชื่อว่ามันจะพอนะ เราต้องมาเผาเดินถอยหลังแล้วเผา นี่เป็นวิธีการเผาที่ง่ายแล้วไปได้ไกลสุดละ เผาเสร็จปุ๊บเราไปไงต่อใช่ ตอนนี้ยังยังไม่เมายังไม่เมายังรอดตายอยู่รอดตายอยู่ มามะ จะถือว่ารอดตาย แต่ว่าในการเผาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค คือคือถ้าเป็นของจริงนี่คือไปแล้วเรียบร้อย อะไรคือเรียบร้อยก็คือผมนี่แหละคือเรียบร้อย เดี๋ยวมันเหลืออ๋อเหลือตรงนู้นทุดทุดมึงเผาใช่ไหมทำไมมึงเผาไม่เกลี้ยงเลยวะ โอเค เสร็จปุ๊บใช่ ใช่หัวหมุนหมดแล้วเฮ้ยหัวเริ่มหมุนเอ้ยเดี๋ยวชุดมีกระสุนปืนไฟให้ใช้อีกสักนิดไหมเพื่อน พอดีตอนนี้น่าจะใช้ไม่พอว่ะ ชุดชุดเพื่อน ชุดมีให้ใช้อีกไหม คือตอนนี้กลิ่นมันหอมมากเลยเพื่อนเอ้ย อยากจะให้ตำรวจข้างบนนี่รู้จริง
Assholes! Right-wing assholes!
I don't, I don't feel too good.
อ๋ออ๋อรู้สึกไม่ค่อย
It's a crying shame, ain't it?
ดีเลยอ่ะ
No, I mean, I think I'm gonna black out.
เออโอ้ไม่ไม่ ไม่ไม่คือคือดมกลิ่น
Fight the ocean, you will drown, brother.
พวกนี้นะ
Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
อ่าฮะ
Go get her fired up. I'll finish burning and I'll follow you.
ใช่ อ๋อคือคือเราจะเรากำลังจะพ่นกัญชา แล้วจากนี้เราก็จะตาม The Truth กลับไป เดี๋ยวออกไม่ได้ โอ้ให้ตายสิ แม่ อะไรเนี่ยมันนี่มันโลกแฟนตาซีที่ไหนหรือกันงั้นเหรอ โอเคตรงนี้หมดน่าจะเหลือแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะเพื่อน ยิปปี้ค่าเย่ motherfucker ให้ตายสิ นี่ผมจะต้องนำเสียงแบบนี้ด้วยเหรอในการที่จะต้องมานั่ง เอ่อสมมุติว่าผมกำลังเมากินกัญชาอยู่ตรงนี้ ให้ตายสิ ชุดมึงเป็นคนยังไงเนี่ยมึงเผากัญชาไม่หมด พระแม่ธรณีเขาจะโกรธมึงเอานะ ชุดได้ ชุดนายอยู่ไหนเพื่อนทำไมนายไม่เผาให้หมดเลยชุด ชุด เอาจริงดิชุดเอาสิไกลแค่นี้ เผาแค่นี้ทำไมนายเผาไม่เกลี้ยงล่ะชุด นายนี่มันใช้ไม่ได้เลยชุดได้ มามาเราจะไปหาชุดกัน ใช่หาเดอะทูธเสร็จ ปุ๊บ
Chopper on our tail.
เดี๋ยวตอนนี้มี chopper ตามเรามาอยู่เราไม่น่า
Hold on.
น่าจะสะบัด ไม่หลุดเฮ้ย
I got a little something back here I was saving for a rainy day.
มีของ เอาจาก ด้านหลังนะเอาของเลย
Holy motherfucker. Where'd you get that?
Found it in a bale of Thai sticks. Shame, really. I was gonna make it into a lamp.
เยี่ยมที่เสร็จปุ๊บเราจะต้องยิงคอปเตอร์ให้พังตุ้มนัดเดียวจอดไปชุดชุดรับก่อนชุดรับกูก่อน ในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อย นี่ เสร็จ อ่า แต่นี่ก็ยังมีความรู้สึกเมาอยู่นะเพื่อน นาย
What you pull over for?
ของพวกนี้มันดี มากเลยนายเอาจากไหน
You better drive. I haven't driven in...
หนึ่งมันมีช่วงหนึ่งที่
There she is, brother.
The Truth พูดว่า
San Fierro, city of San
ปกป้องคือคือมีอลูมิเนียมติดไว้เนี่ยที่รถเนี่ยคือ เพื่อป้องกัน
Man, I can't believe I ain't been here before.
Mind Control ชุด
There ain't a better place to escape the man.
มึงรู้ มึงรู้ใช่ไหมว่ายูริอยู่ ที่ไหน
Okay, Mister San Fierro, where's the spot at?
มึงรู้ใช่ไหม
It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Eastern Basin.
เอส ซี พี โอ้เลิกพูดกัน คือมันเหมือนมันสยองนะแต่ว่าหลังๆมาเริ่มกาว เอส ซี พี นี่เริ่มกาว แรกๆคือแบบเฮ้ยมันน่าติดตามดูสยองมากเลยแต่พอมาช่วงท้ายๆแม่งกาว เอส ซี พี คือกาว อันนี้จริงๆจังสำหรับ เอส ซี พี ที่ผมเคยอ่านมานะแรกๆคือดีแบบเฮ้ย แบบโอเคเลยอะแบบสยองดีอะไรอย่างนี้แต่หลังๆมาเริ่มกาวทุกอย่างเลยฮัมเจฟเฟอร์สันอย่างเงี้ยไปเอามาจากไหน ทีนี้น่าจะตรงนี้แหละมั้งโอเคจบตรงนี้เสร็จปุ๊บหลังจากที่เราเข้าตรงจุดนี้เราก็จะจบไลฟ์สดนี้กันเสร็จเรียบร้อย
This is the place.
นี่ที่นี่แหละ
Whoa, Jesus, dude.
โอ้ยเพื่อนดูสิ
Looks like you've been fed a bummer.
แหมดูแย่มากเลย ตะปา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 ตะววววว ทีนี้ มา แล้วจบภารกิจนี้เสร็จปุ๊บกด save ตอนนี้เรามาอยู่กันที่แซนเฟียโรแล้วเรียบร้อยทีนี้มีภารกิจหนึ่งที่ผมชอบมากอาจจะเป็นภารกิจที่ทำให้ทุกคนเสียเวลาเลยก็ได้เพราะผมอาจจะ เล่นภารกิจปกติไปเรื่อยๆแล้วผมก็โอ้โหลงรถเบลเลอร์เลยนี่ นี่ใช้ได้ใช้ได้ ปกติไฮไลท์มันก็มีแค่นั้นแหละผม ผมไม่รู้ผมจะตัดยังไงเพราะผมเป็นคนที่พอคลิปมันยาวปุ๊บผมไม่รู้จะตัดอะไรเยอะแยะก็เลยแบบว่าเอาช่วงที่แบบเฮ้ยมันน่าจะแค่นั้นแหละเอามาใส่ตัดให้มันเหลือนิดเดียวมีแค่ไฮไลท์ เพราะหนึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าช่วงไฮไลท์จริงๆของคลิปมันอยู่ตรงไหนผมก็เลยแบบตัดใส่ไปเท่าที่ผมรู้ ทีนี้ ในภารกิจหน้า ผมมีภารกิจนึงที่ผมชอบเล่นก็คือมันจะมีภารกิจฝึกขับรถสอนขับรถ อาจจะทำให้เสียเวลาในการเล่นภารกิจปกตินิดนึงแต่ว่าถือว่าโอเคทีนี้จนถึงตอนนี้ก็เรามาปิดรายการอย่างเป็นทางการ ขอบคุณท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูจนจบไลฟ์สดนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์เพจ Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube Trenchtaser ด้วยหลังจากนี้ เจอกันที่ไลฟ์สดหน้าจนถึงตอนนี้ก็ ลาไปก่อนครับผม ตัดสัญญาณ